สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ จะเป็น วิดีโอ สอนเกี่ยวกับนะครับ Amazon Kindle Direct Publishing นะครับ ก็จะเป็นวิดีโอสั้นๆสำหรับลูกทีมของผมนะครับ ทั้ง 3 ชุดนะฮะ เดี๋ยวก็จะมาคุยกันสั้นๆนะครับ เดี๋ยวก็ไว้คุยในรายละเอียดนะครับ ในตอนประชุมวันเสาร์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ อาจจะมีพูดผิดพูดถูกบ้างนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยใช่ไม่ใช่มืออาชีพเท่าไหร่นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ ขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ ก่อนอื่นนะฮะ มาทำความรู้จักกับ Kindle Direct Publishing ก่อน มันคืออะไรนะฮะ มันคือ คล้ายๆกับ ผู้ขายหนังสือนะฮะ ก็เหมือนว่า เราไปขายเป็น คนทำหนังสือเพื่อไปขาย Amazon นะฮะ แล้วก็รับคอมมิชชั่นนะครับ ก็ง่ายๆฮะ ก็แค่ทำหนังสือนะครับ โดยส่วนตัวแล้วก็ ถือว่าเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเราทำลงไปแล้วเนี่ยนะครับทำตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะฮะ มันก็จะคงอยู่กับเราต่อไป ถ้าเกิดมันไม่ได้ไปผิดเรื่องลิขสิทธิ์หรือไปซ้ำกับใครจนมากเกินไป มันก็จะคงอยู่กับเราตลอดไปนะครับ ซึ่งเป็นรายได้เสริมอีกตัวหนึ่งนะฮะ ต่อไปนะครับ มาถึง ตัวโปรแกรมที่จำเป็นต้องใช้นะครับ ตัวแรกนะฮะ ชื่อ Composer นะฮะอาจจะเป็นเรียกว่าการ edit HTML นะครับ ตัวนี้จำเป็นต้องใช้นะครับ ต่อไปก็ Kindle Previewer นะฮะ ตัวนี้จะเป็นการ ยังไงล่ะ เป็นตัวอย่างของ อีบุ๊กเราที่เราทำไปนะครับ เป็นการดูตัวอย่างก่อนที่เราจะส่งเข้าไปนะฮะ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากก็คือ นี่ฮะ Mobi Pocket Creator นะครับ เป็นโปรแกรมทำ อีบุ๊ก เป็นทำโปรแกรมทำหนังสือนะฮะ อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ก็เป็นPhotoscape นะฮะ จริงๆแล้วใครที่ ใช้ Adobe Photoshop เป็นหรือ เก่งในเรื่องการแต่งรูปก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่ตัวนี้คือตัวที่ง่ายที่สุดและเบสิกที่สุดนะครับ โอเค เมื่อมีโปรแกรมครบแล้วนะฮะ สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือ หาหนังสือนะครับ ซึ่งแหล่งหาหนังสือนะครับ ที่ค่อนข้างจะมีเยอะหน่อยก็คือนี่ครับ www.gutenberg.org นะครับ จะเป็นหนังสืออีบุ๊กเก่าๆนะครับ เราก็จะมาหาจากตรงนี้เพื่อไปทำเป็นอีบุ๊กเพื่อที่จะส่งไปที่ Amazon อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนการเลือกหนังสือเนี่ย อันนี้ผมไม่สามารถสอนได้ แต่อาจจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ แนะนำในวันประชุม แต่อันนี้จะเป็นการทำเป็นเพื่อเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ อย่างหนังสือเนี่ย เรา หาหนังสือดังๆเก่าๆอะไรก็ได้นะครับ อาจจะเป็นการ์ตูนนิทานหรือ อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ อย่างผมเองเนี่ยจะแนะนำตัวนี้จะทำตัวอย่างจากหนังสือเล่มนี้นะครับ อลาดินนะฮะ เมื่อทำแล้วนะฮะ หนังสือเพียบนะฮะ มากมายนะครับผม อย่างตัวนี้ Aladdin and Magic Lamp นะครับ สิ่งที่เราต้องเซฟมา คืออะไร คือ HTML นะครับ กดเข้าไป เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาหนังสือจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ดูเล่มนี้อาจจะไม่ใช่ ของแท้เท่าไหร่ อาจจะสั้นเกินไปหน่อย โอเคนะครับ เมื่อได้มาแล้วก็นะครับ บันทึกให้เป็นครับ ก็คือเซฟไปนั่นแหละนะฮะ เซฟไปที่ไหนดีนะครับ เอาให้มันเรียบง่ายนะครับ ก็ อะไรดี ตัวนี้แล้วกันนะ สมมติผมจะเป็นเซฟตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมขอเซฟใน Document นะครับ เซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปทำยังไงนะฮะ ก็นะฮะ เปิดโปรแกรม Composer นะฮะ เพื่อแก้ไขหนังสือเล่มนี้ บางทีผมอาจจะผิดขั้นตอนไปบ้างก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะงงบ้างนะครับ ตัวนี้เปิดไว้ก่อนก็ได้นะฮะ เราจะลองทดสอบ Mobi Pocket นะครับ ก็กดเข้าไปนะฮะ ผมก็ไม่ทำนานพอสมควรแล้วนะครับ <laughs> ก็อาจจะมีลืมบ้างนะครับ เมื่อกี้เราโหลดมาเป็น HTML ใช่ไหม แล้วก็กดไปหนึ่งครั้งนะครับ Show the files แล้วก็ browse ไป ไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ Open เลยนะฮะ โอเคเรียบร้อย แล้วกด import เลยครับ แล้วก็จะได้แล้วหนึ่งเล่มนะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ อันนี้เป็นการ sample ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะยุ่งยากนิดหนึ่ง แต่ถึงเวลาทำจริงแล้วเมื่อเราทำเป็นแล้วเนี่ย มันก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เรากด build ไปก่อนหนึ่งครั้ง เพื่อให้มัน สร้างโฟลเดอร์นะครับ กด build ไปหนึ่งครั้ง มี meta อยู่ ตัวนี้คือหนังสือดั้งเดิมนะครับ ซึ่งยังไม่ได้แก้ไขอะไรนะฮะ แล้วก็จากนี้เราก็ปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ My Document นะครับ My Document แล้วก็ ไปที่เนี่ย My Publication นะครับ ตัวหนังสือที่เรากดสร้างแล้วจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเข้าไปเลย โอเค เมื่อถึงเนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นชื่อหนังสือเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้นะครับ The Project Gutenberg E-Text of Aladdin นะฮะ เข้าไป เมื่อถึงตรงนี้แล้วเนี่ย นะครับ เราก็จะไปแก้ ตัวไฟล์ HTML ด้วย Composer นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อยู่ไหนวะเอาหายไปแล้ว สักครู่นะครับ เราเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ Open เลยนะครับ Open File แล้วก็ไปที่ไฟล์ตัวเมื่อกี้นะฮะก็คือ HTML นะครับ กด Open เลย โอเค แล้วก็จะได้ตัวหนังสือมาให้เราแก้ไขในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แต่ส่วนที่เราต้องตัดออกไปบ้างเนี่ย มีอะไรบ้างนะฮะ ก็ในเมื่อเราโหลดอีบุ๊กฟรีมา เพราะฉะนั้นต้นตอของอีบุ๊กเราก็ห้ามให้ไปโชว์ในหนังสือเด็ดขาดนะครับ เนี่ยอย่างเช่นนะครับ ทุกหนังสือทุกเล่มของ Gutenberg จะมีตรงนี้นะฮะ ก็คือ Start of Project Gutenberg ebook อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเขียนไว้อย่างงี้ เป็นข้อตกลงนะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหม ผมก็ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นอ่านแล้วก็แปลให้ฟังไม่ได้นะครับ แล้วก็ลบไปก่อนนะครับ เบื้องต้น ก็คือลบตัวหัวไปก่อนนะฮะ ลบไปให้หมด ให้เหลือแต่ไตเติลของตัวหนังสือนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ให้ถึงล่างสุดนะฮะ ก็จะเป็นลายตัวลายเส้นอีกนะฮะ อีกตัวหนึ่ง คือจะเป็นหัวแล้วก็ท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดนะฮะ ตัดทิ้งส่วนนี้ไปนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ end of this project อย่างเงี้ยนะฮะ ก็ลบออกไปเลย ลบไปให้ทั้งหมดนะครับปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเหลือแค่นี้นะครับ ตัวหนังสือจริงๆเนี่ยจะเหลืออยู่แค่นี้นะฮะ ขั้นตอนต่อไปเราทำยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ หนังสือทุกเล่มเนี่ยต้องมีการปรับแต่งนะครับ อย่างเช่นการเพิ่มรูปหรือเพิ่มประวัติผู้แต่งเข้าไปนะครับ สิ่งที่เราสามารถหาเพิ่มเข้าไปได้ อย่างรูปนะครับ สักอย่างเล็กน้อยก็ 4-5 รูปขึ้นไปนะครับ แต่จะให้ดีเลยก็คือประมาณสัก10รูปนะครับ อย่างเช่นการ์ตูนเรื่องนี้เราจะหารูปมาใส่ยังไงนะครับ ผมก็ copy ไปนะฮะ เป็น keyword ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็วางที่ช่องค้นหานะครับ แล้วก็ดูที่รูปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ในตัวผู้ที่แนะนำเนี่ย <coughs> เขาให้เราไปหารูปจากเว็บที่แจกรูปฟรีนะครับ ไม่นิยมให้หาจาก Google เพราะว่ามันอาจจะมีลิขสิทธิ์อะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามไปหาเอานะครับ จากเว็บที่เขาแจกรูปฟรีดีกว่านะฮะอย่างที่ผมจะสมมติเรื่องรูปก่อนแล้วกันนะครับ หารูปใส่ก่อน อันนี้เป็นการสมมุตินะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่ใจอะไรมากมายนะครับอย่างเช่นรูปนี้หนึ่งรูปแหละผมจะเอานะฮะ <coughs> โหลดช้าเชียว